สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้บ่ายหนึ่งโมงครับ สามพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ ข่าวชาวนามาทักทายกับพี่น้องชาวนาครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ครับ โดยกำหนดแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะจะเดินทางกลับจาก ต่างประเทศนะครับไปประชุม ที่ต่างประเทศ จะเดินทางถึงท่าอากาศยานสอง กองบินหก ดอนเมืองกรุงเทพนะครับ ค่ำๆ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือบ่ายห้านายกจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยอันนี้คือตามกำหนดการเดินทางที่ วางแผนการเดินทางเอาไว้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นายกจะเดินทางกลับถึงประเทศไทย ในขณะที่ทางฝั่งประเทศไทยตอนนี้ ยังไม่มีรายงานข่าวอย่างเป็นทางการว่าจะประชุมคณะรัฐมนตรีวันไหนสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ก็เหลืออีกสองวัน ที่จะประชุมได้ก็คือสี่และห้าพฤศจิกาอาจจะประชุมวันใดวันหนึ่ง หรืออาจจะไม่ประชุมก็ไม่แน่ ก็แล้วแต่ ทาง ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เกี่ยวข้องอะไรกับการจ่ายเงินชาวนาครับแบบนี้ ก็ตอบได้เลยว่าเกี่ยวโดยตรงเลย การประชุมครม.ครั้งนี้เกี่ยวกับการประชุมเกี่ยวกับการจ่ายเงินชาวนาโดยตรง เพราะถ้ายังไม่ประชุมครม.ไว จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ไม่ไว เงื่อนไขธกสจะจ่ายชาวนาก็ ต้องรอประชุมครม.ก่อน โดยมีเงื่อนไขอย่างนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับชาวนาโดยตรงเลยในเรื่องการประชุมครม.ก็คือ มติครม.เมื่อ ยี่สิบห้า ตุลา อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าว เสร็จแล้วครม.ได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ได้ ไปจัดประชุมร่วมกับ สำนักงบประมาณ กระทรวงการคลัง กรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์เองและก็ธนาคารธกส ได้ร่วมกันหารือในประเด็น การดำเนินงาน และเกี่ยวกับถกกันเรื่องต้นทุนธกสประมาณนี้ครับข้อมูลเป็นแบบนี้ และถ้าหากว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้จัด ประชุมหารือกันแล้วผลการประชุมหารือเป็นอย่างไร ต้องรายงานเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เสร็จแล้วมันเกี่ยวข้องกับชาวนาตรงนี้ ถ้าหากว่ารายงานการประชุมกันตัวนี้ ถูกรายงานเข้าที่ประชุมครม.ครม.รับทราบรายงานการหารือกันนี้ ธกส.จึงจะสามารถจ่ายเงินชาวนาได้ เพราะฉะนั้นการประชุมครม.ก็เกี่ยวข้องกับชาวนาเลยเพราะว่ากรมการค้าภายในซึ่งเขา โพสต์ทางเพจเมื่อ สามสิบ ตุลาแล้วว่า ได้จัดการประชุมตามมติครม.แล้วประชุมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังและธกส เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาเพราะฉะนั้นรอรอเอาเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.รับทราบ ถ้าครม.รับทราบแล้วธกสจึงจะไม่ติดเงื่อนไขอะไรธกสจึงจะพร้อมจ่ายได้จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าการประชุมครม.ยังไม่เกิดขึ้น ชาวนาก็จะยังรอเงินอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่ายังจ่ายไม่ได้ เกี่ยวข้องกับกรมการค้าภายในด้วยที่เขายังไม่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็มาจาก ธกสพร้อมจ่ายก่อนเขาจึงจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพราะถ้าประกาศก่อน มันจะผิดเงื่อนไขทันทีเพราะถ้าประกาศแล้วลงนามประกาศโดยอธิบดีกรมการค้าภายในลงนามประกาศแล้วระบุวันที่ประกาศปั๊บนี่ ธกสจะต้องโอนภายในสามวันนับจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสามวันทำการนะครับ ประกาศวันที่เท่าไหร่นับไปอีกสามวันทำการธกสต้องจ่ายแต่ตอนนี้ธกสยังจ่ายไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้รายงานเรื่องหารือให้ครม.ทราบ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้กรมการค้าภายในก็ยังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดหนึ่งไม่ได้ ทั้งทั้งที่งวดหนึ่งนั้นคณะอนุกรรมการกำหนดกำหนดราคาได้เห็นชอบตัวเลขไว้แล้วนะครับว่าจะใช้ตัวเลขไหนเป็น ราคาอ้างอิงจะใช้ตัวเลขไหนเป็นส่วนต่างจ่ายตันละเท่าไหร่งวดหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะนั้นก็ต้องรอทั้งหมดรอการประชุมครม.เท่านั้นหลังจากการประชุมครม.ครั้งนี้แล้วเกมการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวจะเดินหน้าต่อไป นะครับ ในขณะที่การเคาะราคาส่วนต่างเคาะราคาเกณฑ์กลางยิงงวดสอง สาม สี่ก็จะมีขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกายนต่อไปครับ ทั้งหมดก็คือรายงานข่าวสารเกี่ยวกับชาวนามาเล่าให้ฟัง พี่น้องชาวนาที่รอเงินงวดหนึ่งอยู่ก็คือผู้ที่ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบห้าตุลาคมหกสี่ ก่อนสิบห้าตุลาคมหกสี่ครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อนสิบห้าตุลาคมหกสี่ รอครับหลังประชุมครม.จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากตอนนี้ทำความเข้าใจกับหลักเกณฑ์ต่างๆการได้เงิน นะครับ ยังไงคิดคำนวณยังไงว่าตัวเองจะได้เงินเท่าไหร่ศึกษาจากช่องเราที่ขึ้นคลิปไปแล้วนะครับมีอะไรคืบหน้าใหม่ๆจะ นำมาเรียนให้กับพี่น้องชาวนาได้ทราบเป็นระยะระยะจากช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ สวัสดีครับ